กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทีวีทันเดอร์นะครับผมแล้วก็ทั้งพี่นุ้ยพี่ไก่พี่แต้วพุ่มกับพี่อ้ำแล้วก็พี่มาเดี่ยวนะครับที่เอ่อกรุณากู้ซากเรือของเราเต้ตีได้ขึ้นมาจนได้ครับผมจากที่เราเอ่อเป็นซากเรือที่อยู่ก้นบึ้งมหาสมุทรแล้วแต่เขาก็ค่อยๆช้อนขึ้นมาจนตอนนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนทุกคนก็ขอบคุณแทนแฟนคลับเต้ตีทุกคนด้วยครับที่เขาก็ทำให้ความหวังของเขาอ่ะมันเป็นจริงขึ้นมาทำให้ฝันของเขาเป็นจริงครับ
ก็เอ่อดีใจนะครับที่เอ่อในที่สุดเราก็ได้ได้มาร่วมงานกันแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็
ครับ
เอ่ออย่างที่ตี๋บอกนะครับ ก็ขอบคุณทางทีวีทันเดอร์ที่เชื่อในตัวพวกเรานะครับ
ครับ
ก็เอ่อจริงๆตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าว่าตัวเองเนี่ยจะได้จะได้รับบทนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เต้เพิ่งได้ร่วมงานกับทางทีวีทันเดอร์ในในบทที่เป็นศิลปินที่ค่อนข้างติสต์มาก แล้วก็คิดว่าพี่ๆเขาคงจะติดภาพเราว่าเราเป็นเป็น artist แล้วก็คงคิดว่าเราแบบไม่น่าจะมารับบทแพทย์ที่เป็นแบบอีก character หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ที่เขาเชื่อใจไว้ใจให้ให้เรามารับบทที่ยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับทางการแพทย์เลยเราเตรียมตัวแบบเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเพราะมันมีศัพท์ทางการแพทย์อะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ก็เอ่อเอ่อก็ได้มานั่ง list ทุกอย่างที่ที่ต้องใช้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับทั้งคำศัพท์ทั้งเครื่องมือแพทย์ทั้งบทที่ต้องพูดคือคือคือตอนอ่านบทเนี่ยคิดแล้วว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเราไม่ไม่เราไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้แน่ๆเพราะว่าบทมันค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับก็ไป ไปเรียนไปเวิร์กช็อปกับคุณหมอคุณหมอที่เป็นคุณหมอห้องฉุกเฉินจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานมีการเตรียมตัวค่อนข้างหนักมากๆคือเบื้องหลังเนี่ยก็ก็ไปเรียนด้วยกันเลยครับก็นับตั้งแต่หนึ่งเลยจนจนแบบค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างอย่างเต้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าทำงานหนักมากก็คือขออุปกรณ์แพทย์ทั้งหมดกลับบ้าน
อืม
ก็คือช่วงนั้นก็อาจจะดูดูเป็นคนโรคจิตนิดนึงเดินถือเข็มเดินอะไรเพราะว่าคือวันแรกที่ไปเวิร์กช็อปอะเราเราเราถือเข็มแล้วมือสั่นครับ
ทำให้ถนัดนะต้องต้องจับให้ถนัด
ใช่จับ steth ที่เป็นหูฟังคุณหมอแล้วแล้วเรามือสั่นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแพทย์ห้องฉุกเฉินเป็นพี่ใหญ่ในห้องเนี่ยเราจะถือแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยขออุปกรณ์รวบกลับบ้านไปถือไปห้อยอยู่เป็นเดือนๆอะไรเงี้ยครับจนวันที่เริ่มถ่ายเนี่ยเรารู้สึกว่าอุปกรณ์มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ คุณตี
มีแบบว่าเวิร์กช็อปอะไรเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
คุณ
character
คุณตีก็จะเป็นเรื่องของ character ครับที่ค่อนข้างฉีกจากตัวจริงเพราะว่าตีเป็นคนแบบว่า alert ขี้แกล้งสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องก็คือจะเชิดมากแล้วก็ยิงยิงไม่ไม่ไม่ค่อยพูดเลยเออเป็นแมวหยิ่งแล้วก็ดุร้ายด้วยนิดนึง
แมวหยิ่งครับแมวหยิ่ง <laughs>
เออมีกรงเล็บ ครับก็ทำการบ้านกับตัวละครนี้ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรครับเพราะว่าใหม่กับเรามากๆแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราก็อาจจะไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ก็เลยต้องฝึกลองที่จะข่วนบ้างอะไรบ้างก็จนมาได้เป็นต้นครับ
แต่ชื่นชม ชื่นชมน้องครับเพราะว่าเราสนิทกันแล้วเราก็
ครับ
อ่าชินกับกับกับตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่เข้าฉากอ่ะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายทอดอารมณ์ของความแบบเป็นเป็นต้อนในซีรีส์ได้ได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครั้งแรกที่เขามองมานี่คือเราแบบโหยิงว่ะอะไรเงี้ยเออเขาเขาเขาเปลี่ยน
ครับ ยิงคำต้อน
character ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้พอทั้งคู่ได้เล่นซีรีส์การแพทย์ค่ะมันทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ยังไงบ้าง
อะอะไรนะครับ
เอ่อความเข้าใจได้เล่นได้เล่น
ได้เล่นแล้วแบบมีความเข้าใจ ความเข้าใจในความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ยังไงบ้าง
อ๋อ เอ่อต้องบอกว่ามองบุคลากรทางการแพทย์เปลี่ยนไปเลยคือคือจากที่เราชื่นชมอยู่แล้วเนี่ยเรากลับยิ่งรู้สึกว่าเขาเก่งมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอาชีพที่ทุกคนทำงานหนักแล้วก็อยู่กับความเป็นความตายตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจที่พวกเราทั้งสองทุกคนเลยได้ได้ถ่ายทอดเอ่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างเช่นเอ่อทริอาจเนี่ยเอ่อมันคือการคัดกรองผู้ป่วยว่าหนักเบายังไงใครที่ป่วยหนักมันเป็นระบบที่เพื่อให้คนที่ป่วยหนักได้ได้รับการรักษาก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่ว่าเฮ้ยเอ่อทำไมฉันไม่ได้ก่อนทำไมฉันต้องมาก่อนไม่ได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วมันมีคนเขามีคนที่
ใช่ครับ ครับ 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 อืม รักษาก่อน ที่เจ็บกว่า
ที่เจ็บมากกว่าต้องการการรักษามากกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
point เนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีใจที่ที่ได้ถ่ายทอดให้ให้กับทุกคนได้ได้ได้รู้อะไรเงี้ยครับหรือหรือจะเป็นเรื่องการปฐมพยาบาล
ครับ ทุกคนเอง ใช่ครับ
การ ซี พี อาร์ การ ซี พี อาร์ การเอ่อการที่มีอะไรไปติดหลอดลมอะไรเงี้ยครับไอสิ่งที่ถ่ายทอดออกไปเนี่ยสามารถไปใช้ได้จริงเลยอะไรเงี้ยก็ก็เป็น
ครับ
point หนึ่งที่ซีรีส์อยากจะสื่อ
ครับคุณตีก็ได้เข้าใจคุณหมอมากขึ้นเลยเนาะอย่างเช่นแบบเวลาเราป่วยอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรักษาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราได้มาเล่นเรื่องเนี้ยเฮ้ยเราได้เข้าใจว่าเอ้ยหมอมีภาระที่ต้องทำแบบหลายอย่างมากๆแล้วก็แล้วก็คนที่หมอจะต้องดูแลก่อนก็คือคนที่ป่วยหนักจริงๆแล้วก็มันมีหลายคนเนาะที่เจ็บป่วยอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้เราได้เข้าใจว่าเอ้ยบางทีเราเจ็บน้อยเนี่ยเราก็อาจจะต้องทนรอหน่อยนะเพื่อที่ว่าคนที่เขาแบบเจ็บมากกว่าได้รักษาก่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นการที่ในอีก
ใช่
part หนึ่งที่เราก็ได้เข้าใจในมุมของคุณหมอแล้วเขาก็โหไม่ใช่แค่คนไข้คนเดียวเนาะเวลามาทีคนไข้มาเป็นสิบอย่างเงี้ยแล้วทุกคน
ที่ที่เขาเรียกว่าเวนเยิน
ใช่เวนเยินแล้วทุกคนก็รักแบบทุกคนก็รักชีวิตตัวเองหมดแหละแล้วก็อยากจะรักษาก่อนแต่หมอมีวิธีการ
ใช่
manage แล้วก็มีสติยังไงทำให้แบบว่าคนไข้ทุกคนน่ะเข้าใจเขาด้วยแล้วเขาก็ต้องวินิจฉัยโรคทำอะไรหลายๆอย่างด้วยก็รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่น่าทึ่งมากแล้วก็แล้วก็เออรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่เหมือนเทวดามารักษาคนเดินดินจริงๆอะครับผมครับ
ทุก
แตกต่างกับในซีรีส์เกมของเราเนี้ยพอตอนแบบเราถ่ายทำเสร็จเนี้ย
ครับ
ถอดตัวถอดตัวเองออกจาก character แบบนานไหมยากไหม
เอ่อทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลยัง
ไม่แต้ม
ยังดู ox sat ตัวเอง ยังดู heart rate ตัวเอง คือบางทีมันกลืนเข้าไปแล้วมันอาจจะ
มันติดนะ
มันติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ได้ความรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มองโรงพยาบาลเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
อ่า
ใช่ใช่
ปกติก็ดีมากขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อน character เราก็จะเป็นแบบว่าเด็กๆเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้สวม character ของต้อนนะก็จะดูนิ่งขึ้นดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้ตี๋ได้เอ่อทำการแสดงได้หลากหลายมากขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับสำหรับการเป็นนักแสดงของตี๋เองที่ได้รับบทบาท character ตัวนี้แล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตี๋ก็มีผลงานที่ค่อนข้างหลากหลาย character จนมาเจอ character เนี้ยตี๋ก็เอ้ยดูเหมือนจะเอ้ยเราน่าจะทำได้นะกลับกลายเป็นว่าพอเราได้สวมจริงๆมันไม่ง่ายเลยแต่ว่าพอเราทำได้แล้วก็คนดูชื่นชอบแล้วก็ feedback กลับมาดีขนาดเนี้ยก็ทำให้เราแบบเออว่ะ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยแล้วก็สามารถทำได้แล้วเราก็เหมือน
ใช่
challenge ตัวเองถ้าสามารถแบบว่าทำ character แบบใหม่ๆได้อีกเรื่อยๆครับผมก็รู้สึกว่าดีมากๆอืม
ต้องบอกว่าเป็นเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำลายกำแพงของทั้งเต้แล้วก็ตี๋ด้วยเพราะว่าเอ่ออย่างการแสดงเราอาจจะมีการจำบท
ของตัวเอง ครับ
มีการบล็อกคิว การเดินการอะไร แต่ว่าอย่างอันเนี้ยครับมันต้องจำบทบล็อกคิว
ครับ
ถ่ายทอดอารมณ์ แล้วก็
อืม
จำแพทย์เรื่องของศัพท์แพทย์การรักษาไปด้วย มันเหมือนมันต้องโฮสามอย่างสี่อย่างใช่ใช่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหทำทำทำ
ใช่หลายๆอย่างใช่ครับ หินงานหินอยู่
งานหินใช่ใช่
ครับ ครับ
ขอฝากค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็ซีรีส์ของเราดำเนินมาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะครับก็เข้มข้นมากๆแล้วก็ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยความคืบหน้ามันมันมาในระดับหนึ่งละต่อไปก็อยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยว่าตินกับต้นเนี่ยเขาจะได้ลงเอยกันไหมหรือจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขาแบบต้องมีอุปสรรคอะไรอีกอะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคนเอาใจช่วยให้เขาฟันฝ่าอุปสรรคนี้ผ่านไปด้วยกันครับแล้วก็ตัวละครอื่นด้วยมีทั้งปมปัญหาเกี่ยวกับวงการการแพทย์ด้วยครับผมใช่
ใช่ ใช่ก็เอ่อฝากด้วยนะครับเอ่อสามารถดูได้ทุกวันจันทร์เวลา ห้าทุ่มนะครับ ทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play YouTube Channel ของทาง เอ เอส Play แล้วก็ช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายก็ขอขอบคุณนะครับทั้งเอ่อแฟนๆของของทุกของพวกเราทุกคนนะครับที่รวมใจกันในวันนี้มาอ่าร่วมบริจาคนะครับผมเป็นเป็นโครงการดีๆหนึ่งโครงการนะครับที่จะส่งต่อไปให้กับผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแน่นอนครับผมก็ขอบคุณทุกคนไว้ด้วยครับ
ครับ แฟนๆครับ คนครับ มา ผ่าตัดโรคหัวใจครับ ครับขอบคุณมากนะครับ